วนอุทยานปราณบุรี ถ้าน้ำขึ้นน่าจะเป็นอีกบรรยากาศเหมือนกันในกันหนึ่งนะ ที่เขาเรียกว่าโกงกางเพราะว่ารากป่ะรากมันโกงกางออกมาจากต้นป่ะ ไม่รู้เหมือนกันนะ <laughs> สมบูรณ์อยู่นะป่าโกงกางของปราณบุรีตัวนี้อันนี้เป็นแค่อุโมงค์ต้นไม้อุโมงค์ต้นไม้นี่เราเจอแล้วจุดไฮไลท์ โผล่ไปอุโมงค์ต้นไม้นี่เขาเลย เขา ไอ้มองไม่เห็นเลยพอออกมาปุ๊บนี่โผล่มาเจอเนี่ยเจอเขา เนี่ยลมเดี๋ยวพัดเข้ามาโกกมาวันนี้ก็เย็นเย็นพอดีเลยตอนนี้ เหมือนกับที่สะพานแดงที่ไหนที่เกาะช้างแต่ที่เกาะช้างพวกเนี่ยมันยังไม่โตขนาดนี้สูงขนาดนี้มันก็เลยจะมองเห็น เป็นแบบทิวเขานี่หอคอยตัวนี้นี่คือเขา ไม่รู้เขาเต่าหรืออะไรเขาเรียก ตัวนี้ นี่หอคอยจุดชมวิว เมื่อกี้เดินมาจากฝั่งนู้น นี่เราออกมาจากป่าเลยออกมาจากอุโมงค์ต้นไม้ป่านะหลังจากที่เราลงมาจากหอคอย ดูวิวข้างบนเราลงมาแล้วจะเดินเข้าไปดูข้างในดิว่ามันจะมีอะไรบ้าง ใช่เขาเรียกโปรงทอง ตามที่ชื่อเขาบอกนะ อันนี้โปรงทองไอ้นั้นจะเป็นโกงกางใช่ไหม เออตรงกันโอ้นี่เนี่ยเขามานั่งเรือชมยังไงหิ่งห้อยใช่ไหมแต่ต้องตอนกลางคืนใช่ไหม
ใช่
ทองอันนี้จะมีท่าเรือสำหรับที่ใครจะไปนั่งเที่ยวล่องเรือดูนะเนี่ย แนะนำใครอยากจะมาเที่ยวจะมานั่งเรือชม ธรรมชาติได้นะครับเนี่ย
ไม่สวยเลย
จะมีที่เจ้าที่เขามาบริการให้มาเนี่ยสงบเงียบดี สวยอยู่นะเนี่ย ชื่ออยู่ไหนปราณบุรีวัดอุทยานปราณบุรี ก่อนเข้าสแกน ได้ไหมครับ <laughs> โอ้สแกนไม่ต้องเนาะ ไม่ต้องใช่ไหม
หากไม่สะดวกกรุณาลงลายมือชื่อ
ฮะ ไป
โอเค
นี่แผนที่อันนี้เปิดยัง
เปิดแล้ว
ตอนนี้เรามาไหนตอนนี้เรามาที่ วัดอุทยานปราณบุรีใช่ไหม
วนอุทยาน ใช่
กำลังจะพาท่านผู้ชมเข้าไปเดินดูนะครับข้างในว่าอันเนี้ย ป่าเรียนปากน้ำป่าน ไปเข้าไปดูข้างใน นี่ทางเข้า ตาตุ่มทะเลปูก้ามดาบมีไหม นี่ไงปูก้ามดาบ มองไม่เห็น ตัวเล็กๆมองเห็นมันยังอุดอยู่ในรูอยู่ ไปโกงกลางใบใหญ่ นี่ไงปูเต็มอยู่เนี่ย
โอ้แต่ยังไม่เห็นก้ามดาบ
ยังไม่ขึ้นมา เราจะไปฝั่งไหนไปฝั่งนี้
เขาบอกให้ขวาก่อนนะ
ก็จะ ป่าโกงกาง น้ำยังไม่ขึ้นนะถ้าน้ำขึ้นนี่ก็จะ
เดี๋ยวหนูเดินข้างหน้านะ
ถ้าน้ำขึ้นน่าจะเป็นอีกบรรยากาศหนึ่งนะ แต่นี่น้ำยังไม่ขึ้น แต่ดูก็สวยนะโกงกางนะ เห็นไหม ที่เขาเรียกว่าโกงกางเพราะว่ารากหรือเปล่ารากมันโกงกางออกมาจากต้นป่ะ
อ๋อ
ไม่รู้เหมือนกันนะ <laughs> ดูลักษณะเดาอย่างเงี้ยเป็นต้นขึ้นมาแล้วจะ
แต่ว่านะไม่แน่นะมันสูงมาก
เราจะมีรากออกมาเป็นกลางๆมาเรียกว่าป่าโกงกาง
ดูด้านหน้าเรานะคะ
นะ เขาเรียกว่าป่าโกงกางทริปนี้เรามาเที่ยวที่ประจวบคีรีขันธ์นะครับ
เดินทางกี่ชั่วโมง
เดินทางจาก สมุทรปราการมาออกมาที่6 โมง 6 โมงกว่ามาถึงนี่ก็ประมาณเท่าไหร่
10 โมง
8 โมงหรือ9 โมงใช่ไหม10 โมงแล้ว10 โมงครึ่ง <laughs> เขาขับมาเรื่อย ระยะทางก็ประมาณเท่าไหร่200 กว่ากิโลใช่ไหม200 กว่า เกือบ300ที่300 กิโล ก็รถมาประมาณเกือบ3 ชั่วโมง สมบูรณ์อยู่นะป่าโกงกางของปราณบุรีตัวนี้
เราอากาศดีด้วย
อากาศดี
นี่ไงปู
พอดีมันเป็นหน้าฝนด้วยแหละยัง เป็นหน้าฝนแต่ยังครึ้มๆอยู่ยังไม่ ฝนยังไม่ตกก็เลยโอเคอยู่
ไม่ร้อนเลยเย็นสบายมาก
ไม่ร้อนเท่าไหร่แต่ยังน่าจะอบอ้าวนิดนึงไป โกงกาง
มีที่นั่งพักด้วย
ที่นั่งพัก เขาว่าเดินกี่เมตรนะ50 เมตรใช่ไหม
อืม 50 เมตร
ระยะทาง 50 เมตร ไป แต่ถ้าน้ำขึ้นน่าจะอีกแบบหนึ่ง
อืม
น้ำขึ้น ปูข้ามดาบ
เป็นไงบรรยากาศ
ทำไม ตรงเดินเข้ามามีแต่รากจริงนะแต่ส่วนโซนอื่น ไม่เห็นมีรากเลย
ก็มีอะไรถ้าไม่มีราก
หรือว่าเขาตัดออกหรือว่าไงเขาปรับปรุงหรือว่า ทำให้เป็นอันที่ท่องเที่ยว ให้มันดูสวยๆหน่อย หอยก็มีแล้วหอยก็เยอะ มีแต่กาบหอย นี่ไงปูมันลงรูหมดแล้ว มันลงรูหมดแล้วไป
เนี่ยเขาก็ เดินไปก็จะมีขั้นบันไดมาหนึ่งขั้นดูแล้วเดินตามหนู
นะ อันนี้เป็นแค่อุโมงค์ต้นไม้อุโมงค์ต้นไม้นี่เราเจอแล้วจุดไฮไลท์ โผล่มาอุโมงค์ต้นไม้นี่เขาเลย เขา
มันเป็นยังไงคะ
ออกโผล่ออกมาเหมือนกับออกมาจากอุโมงค์ต้นไม้เลยเนี่ยออกมา <laughs> อุโมงค์ป่าโกงกาง
ว้าว
อยู่ข้างในมองไม่เห็นเลยพอออกมาปุ๊บนี่โผล่มาเจอเนี่ยเจอเขา
สว่างเลย
แต่ถ้ามาเจอบรรยากาศเดี๋ยวบรรยากาศหนึ่ง
ตรงนู้นมีหอคอยดูด้วย
หอคอยหอคอย หอคอยดูนกหอคอยดูธรรมชาตินะ
คืออากาศดีมากวันนี้
เนี่ย ลมจะพัดเข้ามาโกกมาวันนี้ก็เย็นเย็นพอดีเลยตอนนี้ โผล่มาจากอุโมงค์ต้นไม้
อันนี้คือไฮไลท์เลยใช่ไหม
น่าจะเป็นจุดไฮไลท์อันหนึ่ง เหมือนกับที่สะพานแดงที่ไหนที่เกาะช้างแต่ที่เกาะช้างพวกเนี่ยมันยังไม่โตขนาดนี้สูงขนาดนี้มันก็เลยจะมองเห็น
เกาะช้าง
เป็นแบบทิวเขาถ้าฝนตกมาปุ๊บเนี่ย
แต่อันเนี้ยเดินเดินง่ายกว่าสะพานแดง
ใช่ แต่ถ้าฝนตกมาปุ๊บมันก็จะเห็นอะไรมีหมอกมีอะไรด้วยนะมีหมอกมีเมฆที่นั่นมา น่าจะเดินเข้าไปอีกได้นะ เนี่ย
โอ้นั่นไงหอคอย
นี่หอคอยตัวนี้อันนี้นี่คือเขา ไม่รู้เขาเต่าหรืออะไรเขาเรียก ตัวนี้
ใช่เพราะทางเข้ามาก็เป็นเขาเต่า
เขาเต่า ขึ้นนี่ก่อนไหม
ขึ้นก่อนขึ้นก่อน
ขึ้นนี่แล้วก็เข้าไปข้างในอีก ขึ้นชมหอคอยก่อน กลิ่นสียังนั่นเลย
อือหือ ใหม่มากค่ะ
กลิ่นสี ขึ้นไปก่อนไหม เดี๋ยวถ่ายเดินขึ้น ไป จุดกลิ่นสีนั่นอยู่เลยเนี่ย นี่หอคอยจุดชมวิว
แต่เมื่อกี้เราเดินโน่นนะ
มองวันนี้น่าจะเป็นชายหาด
เมื่อกี้เราเดินนู่น
เมื่อกี้เดินมาจากฝั่งนู้น มันก็ออกมาจากป่าเลยออกมาจากอุโมงค์ต้นไม้ป่าออกมานี่โผล่มาตัวนี้
โอ้
มาขึ้นดูตัวนี้
สวยมาก โอเค ตอนนี้เราจะทำการถ่ายรูปกันก่อนนะคะ
หลังจากที่เราลงมาจากหอคอย ดูวิวข้างบนเราลงมาแล้วจะเดินเข้าไปดูข้างในดิว่ามันจะมีอะไรบ้าง
ตรงนี้เริ่มแบบมีต้นไม้เยอะ
ต้นไม้ปกคลุมเลยนะ เหมือนกับอุโมงค์ป่าโกงกางใช่ไหม อุโมงค์ป่าโกงกาง มีอะไรน่าชมบ้าง ที่วนอุทยานปราณบุรี เดี๋ยวถือกล้องมาถ่าย
อืม
พามาชม วนอุทยานป่าชายเลนของไอ้ปราณบุรี เชื้อรากับไอ้อะไรนะ สองอย่างที่อยู่ด้วยกัน เขาเรียกว่าไลเคน
งั้นหนูเดินก่อน
เชื้อรากับสาหร่ายเปล่าวะถ้าจำไม่ได้ จบมานานแล้ว ที่เรียกว่าไลเคนไลเคนมันจะอาศัยอยู่ด้วยกัน ต่างคนต่างพึ่งพา ไม่รู้พูดถูกหรือเปล่า <laughs> จบมาแล้ว
คนในคอมเมนต์รบกวนตอบด้วยนะคะ
จบมาตั้งเท่าไหร่20 กว่าปี30 ปีนี่ <laughs> ผมรู้ คร่าวๆคร่าวๆผมรู้คร่าวๆ ไลเคนไลเคน ดูนี่ก็น่ากลัวอยู่นะเข้ามานี่เผื่อมีนะ
แต่มันสงบดีนะ
ป่ามันขึ้นแบบถี่มากเลยนะ
อืมโปงทอง
ทุ่งโปรงทองยังไม่โทษทีตัดไม่เอกออก <laughs> ทุ่งโปรงทอง
อันนี้คือโปงทอง
ใช่ใช่เขาเรียกโปรงทอง ตามที่ชื่อเขาบอกนะ แต่ดูต้นมันก็ออกจากสีทองทองแล้วเนี่ยไม่รู้สีทองหรอเขาเรียก <laughs> หรือเรียกที่ใบป่ะหรือว่าต้นลำต้น
อืม
นี่โปรงทองไอ้นั้นจะเป็นโกงกางใช่ไหม
อาจจะผสมกันหรือเปล่า
เออผมกัน น้ำไม่ขึ้นก็จะเป็น เนี่ยถ้าปลูกแบบนี้อยู่ตามป่าชายเลนน้ำจะไม่กัดเซาะมันจะเป็นการกันไว้ให้
เขาบอกที่นี่มีหิ่งห้อยด้วย
มีด้วยเหรอ
ใช่เมื่อป้ายเมื่อกี้บอก
เหรอ อ๋อนี่เนี่ยเขามานั่งเรือชมยังไงหิ่งห้อยใช่ไหมแต่ต้องตอนกลางคืนใช่ไหม
ไหน
อ๋อนี่มีท่าเรือเนี่ย โอ้นี่สวยเนี่ยต้นไม้เนี่ยแดงๆเนี่ยสวยนะ เนี่ยวิว แปลกแปลกตานะ ทุ่งโปงทองใช่ไหมเขาเรียก
โปรงทอง
โปรงทองอันนี้จะมีท่าเรือสำหรับที่ใครจะไปนั่งเที่ยวล่องเรือดูนะเนี่ย มีท่าเรือ ค่าบริการ
เขาบอกสะพานปิดปรับปรุง
นะ สะพานปิดปรับปรุงอ๋อ นี่จะมีท่าเรือใครอยากจะมาเที่ยวแนะนำได้นะตรงนี้ ที่นะ
ตอนนี้นะคะวันนี้เรามาวันที่เท่าไหร่เอ่ย
วันนี้วันที่21ใช่ไหม21เสาร์ที่21อ๋อเนี่ยจะมีเนี่ยมีบริการเท่าไหร่ 1 ถึง 4 คน450 บาท1 ถึง 6 คน500 500เนี่ย แนะนำใครอยากจะมาเที่ยวจะมานั่งเรือชม ธรรมชาติได้นะครับเนี่ย
อุ้ยสวยนะเนี่ย
จะมีที่เจ้าที่เขามาบริการให้ จะเป็น ชั่วโมงหรือเป็นอะไรไม่รู้เนี่ยจะมีอยู่1 ถึง 4 คน450 บาท เนี่ย ชอบบรรยากาศธรรมชาติชมวิวเนี่ยมานั่งเรือ
สวยดีค่ะ
โอเคน้ำลงเนาะถ้าน้ำขึ้นน่าจะอีกแบบหนึ่งอีก ใช่ไหม
อืม
คือ น้ำ สอบถามหน่อยครับอันนี้ถ้านั่งเรือนี่ออกไปจะออกไปไอ้ปากน้ำเลยใช่ไหมครับเนี่ยอ๋อ
ใช้เวลา 45 นาที
45 นาทีใช่ไหมครับ มีอะไรน่าชมบ้างครับถ้านั่งเรือแบบนี้โอเคธรรมชาติเฉย
ก็ ชมธรรมชาติเฉยๆ แล้วก็ ออกของปากน้ำก็มีเรือประมงเล็กใหญ่
อ๋อครับผม แนะนำได้แนะนำได้ใครที่อยากจะมาเที่ยวนั่งทำ เรือชมธรรมชาตินะครับเนี่ยสงบเงียบดี ก็สวยอยู่นะเนี่ย แนะนำได้นี่เป็นการสนับสนุนการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเรา ไปตอนนี้น้ำลง ตอนนี้เราจะไปละ ต้องทำเวลาไปที่อีกที่หนึ่งนะ นี่ค่าบริการเรือถ้า1 ถึง 4 คนนี่ก็450 บาท1 ถึง 6 คนก็500 บาทนะ โอ้ตรงนี้สะพานทางออกเนี่ยเห็นไหมที่ ทะลุออกโซนที่เรามาเข้ามา มีอ้อมไปได้ปิดอยู่ ไป ไปละปิดแค่นี้ใช่ไหม